ครับสำบายดีพี่น้องปองปายเอ้ยอายใส่ยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทย บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งผู้ใหม่และกับผู้เก่า ขอบคุณขอบโมขอบเจอพี่น้องปองปายคู่คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอเฮดูยูเซอร์นะครับเนาะสำหรับคลิปของการทำสวนองุ่นเนาะพี่น้อง สำหรับองุ่นของเฮามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดแปดสิบสี่มื้อเลยได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอสเพอจังได้เปิดคลิปเปิดหัวคลิปอยู่ที่อ่านอกมุ้งนะครับเนาะ นอกมุ้งได้พี่น้องเอ๋ยอ่ามาถ่ายลงเลื่อนเพื่อพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ อ่านำเสนอเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะครับมีอ่าพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะที่ผมได้เอสคลิปลงไปเพิ่นได้เฮามาพิมพ์ทักทายว่าอ่ามุ้งเราซื้อได้จากที่ไหนคะว่าสันเถาะเนาะพี่น้องเนาะอ่ามุ้งซื้อได้จากยูซิเลอร์ว่าสันเถาะอ่าในคำถามของเพ้นเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมก็เลยละมาถ่าย ลงเลื่อน แล้วก็ นำเสนอสินค้าเนาะพี่น้องเนาะนำเสนอสินค้านะครับพี่ๆเพื่อนคนไหนสนใจนะครับ อาจจะได้มุ้ง อาจจะได้มุ้งเด้อพี่น้องเด้อ จิ้มเข้าไปเบื้องในตะกร้าเลยครับผมวางไว้ในตะกร้าเนาะครับเนาะคลิปนี้ประมาณนี้เนาะพี่น้องละอ่า พี่น้องเลิกเบิ้งนะครับเนาะว่าเฮาจะได้มุ้งจักตานะครับนะแนวของผมนี้ตอนนี้มุ้งของผมอยู่ที่ยี่สิบสามตาประมาณนี้เนาะราคาก็อยู่ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาไปเลยจิ้มเข้าไปเลยนะครับเนาะ ผมวางสินค้าไว้ตรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาละพี่น้องจะหั่นอืมจะหั่นแบบนั้นเฮากะละเฮาไปในสวนองุ่นของเฮาเนาะพี่น้องเนาะกลับมาเบิ่งความสดสวยสดงดงามขององุ่นของเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง อ่าบัดทีนี้ อ่า เปิดมุ้งพอแต่เปิดประมาณกั้งนะ <laughs> บึ๊บเฮามาพี่น้องและเห็นความแตกต่างได้พี่น้องเลยผมยังละเอ็ดคอนเทนต์และก็ยังละเว้าบันพี่น้องฟังอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่มื้อนี้นะครับเนี่ยอ่าเฮาละเฮามาเบิ่งว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับอ่าสวนองุ่นหรือว่าต้นองุ่นของเรานะครับ อ่ามื้อนี้ผมได้ทำการตัดได้พี่น้องเลย อ่าเมื่อวานนี้มีเป็นมื้อนี้เนาะผมได้ทำการตัดแต่ เปิดหัวคลิปหัน เน้นไปที่มุ้งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาจะวางสินค้าเฮอพี่น้อง เอฟ ซี อ่า ได้เฮาไปชอบไปซื้อไปเบิ้ง อ่าแล้วเฮาจังมาคุยกันเรื่ององุ่นเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้ององุ่นของเฮาเดินทางมาฮอดอ่าแปดสิบสี่วันนะครับพี่น้องละสังเกตเห็นยอดครับกลุ่มดุ้มเลยได้ <laughs> อะไรจะดุยกลุ่มดุ้มมันจะยตัดแล้วพี่น้องเลย ตัดนะครับผมตัดแล้วนะครับผมไม่ได้รอให้อ่ายอดเขาเดินไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราได้วางไว้นะครับเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าเอ๊ะเอ๊ะเพื่อเจ้าคือตัดเนาะพี่น้องอ่า พี่น้องสงสัยอาจละสงสัยว่าทำไมตะดุยถึงตัด อ่าต้องเท้าความอีกได้พี่น้องต้องย้อนนะครับต้องย้อนเท้าความไปนะครับ อ่าผมตัดหมดนะครับอ่าที่เราได้วัดได้อ่ากำหนดกฎเกณฑ์ไว้ <laughs> ว่าเขาจะถึงครั้งอ่าไม่ไม่เขาจะเดินทางไปถึงจุดที่เรากำหนดอ่าภายในอีกจะถึงสามเดือนเขาจะเดินไปถึงไหนถึงไหนถึงไหน ฮ่าเฮาได้ทำการตัดและใบนะครับผมได้ทำการทดลองนะครับ <laughs> อีเลยได้พี่น้องเอ้ย อีกแล้วนะครับอันนี้แหละผมถึงว่า <laughs> เอามาเบิ่งอีตาดุย มาศึกษาเรียนรู้มาดูไปด้วยกัน ลุ้นไปด้วยกันผมจะเป็นหนูทดลองยาแล้วก็ให้พี่ๆเพื่อน <laughs> ได้ชมกัน <laughs> เนื่องจากว่านะครับเนาะในความรู้สึกของดูยูเซอร์เองนะครับ อ่า ใบแก่แล้ว ใบเขาแก่แล้วเวลาผมฉีด สารอาหาร เขาจะจับ แต่ว่าผมฉีดใช้ยอดอ่อนนี่เขาบ่จับได้เขาจะหายเข้าไปเลยนะครับเนาะเขาจะดูดซึมเข้าไปเลยผมก็เลยตัดสินใจตัดนะตัดทั้งหมดมีอยู่สี่ต้นนะครับที่ผมตัด ตัดใบนะครับผมตัดใบอยู่สี่ต้นก็มีไว้มะระกานะครับมีไว้มะระกาต้นนี้นะครับผมตัดใบ อ่าตัดใบ อ่า แต่ข้างบนไม่ตัดนะครับผมจะตัดใบที่อยู่ลำต้นเขานะครับในความรู้สึกผมนะครับ อ่าหรือว่ายังไงแต่ผมผมไปเห็นสวนสวนพี่เลี้ยงหรือว่าสวนใหญ่ เขาไม่ได้ตัดนะครับแต่ผมตัดนะฮะมีไว้มะระกาแบ็กโอปอสองต้นแล้วก็ เอส สี่สิบแปด หนึ่งต้นอันนี้ต้นนี้เป็น เอส สี่สิบแปด แต่ผมก็ได้ตัดยอดหมดแล้วนะ สาเหตุบาดทีนี้เรามาคุยกันถึงสาเหตุ เกิดจาก อะไรทำไมผมถึงต้องตัด ยอดนะครับ ด้วยเหตุบังเอิญหรือเราก็ได้ข้อมูลจาก สวนพี่เลี้ยงหรือว่าสวนใหญ่พี่เลี้ยงนั่นแหละครับแต่ว่ามันมีเหตุบังเอิญเกิดขึ้น ก่อนหน้านั้นในคลิปองุ่นประมาณหกสิบหกวันนะครับ พี่น้องเราเห็น คลิปหกสิบหกมือนี่แหละ นะครับเนาะยอดองุ่นของผม ตรงนี้นะครับเห็นไหมพี่น้อง ตรงนี้ โดนตัดนะครับ หลังจากที่เขามีกิ่งแขนงออกมาแขนงกลางป่าหนึ่งสองสามสี่ อามีสี่แขนง และเฮากะ ดึงยอดของเขาลงมาแนบกับเหล็กประปา ทำให้ยอดไหม้ เฮาก็เลยได้ตัดเฮาก็เลยได้ตัด นี่บอกพี่น้อง กุ้มรุ่มเลย ด้วยเหตุบังเอิญหรืออย่างไร นะครับเนาะบาดทีนี้ อ่าฝั่งนี้คือกันครับพี่น้องฝั่งนี้ก็อ่าเขามี อ่ายอดแขนงก้างปลาออกมาอ่าหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด อ่ามีอยู่เจ็ด นะครับ แปดนะครับมีอยู่แปดแล้ว ยอดของเขาก็ไหม้มัน มันมันมันไหม้พร้อมกันนั่นแหละพี่น้องมื้อเดียวกันที่แดดร้อนๆผมโน้มลงมา แล้วเราก็ได้ทำการตัด มาทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น นั่นก็คือแขนงก้างปลา แขนงก้างปลาของเขา ออกมาเสมอกัน ได้ แขนงก้างปลาของเขาออกมาเสมอกันและสวยงามเป็นอย่างมาก อ่าผมก็เลยเกิดความสงสัยนะครับผมก็เลยเกิดความสงสัย ก็เลยทำการโทรลงไปถามอ่า สวนพี่เลี้ยงหรือว่าสวนใหญ่นะครับเนาะที่ผมทำการซื้อต้นพันธุ์ ขึ้นมาจากท่านนั่นแหละท่านก็เลยให้ให้ความรู้ อ่าคลิปนี้ผมก็เลยแล้วมาเว้าปันพี่น้องฟัง ในความเข้าใจของผมคือ เออเฮาปล่อยเฮอ เขายาวออกไปเลยเราปล่อยให้เขาเดินยาวออกไปเลยนะ เฮยอดเอ่อ กิ่งหลักหรือว่ากิ่งใหญ่เดินออกไปเลยยาวออกไปเลยในความเข้าใจของยิ่งยาวได้เท่าไหร่ยิ่งดีในความในความเข้าใจของผมนะครับเนาะอันนี้ต้องอ้อโตสะก่อนเนาะพี่น้องเนาะในความเข้าใจของดุยยูเซอร์คือเฮามีเฮามีรู้เรื่องเกี่ยวกับองุ่นนั่นแหละ แต่บัดทีนี้ พออ่ามันเป็นด้วยเหตุบังเอิญหรืออย่างไร นะครับนี่นี่ตรงนี้นะครับเนาะที่อ่ายอดถืออ่าท่อแป๊บไหม้ อ่าแป๊บไหม้ แล้วเอเธออ่ายอด แขนงก้างปลาออกมาอย่างสวยงาม แล้วออกมาเสมอกันอีกได้พี่น้องเอ้ยออกมาเสมอกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะหรือว่าเขาต้องการอยากจะให้เราตัดยอดว่าสันโถเนาะ โอ้ยันพี่น้องวินโหกับอันอันกองอีตาดุยนี่ละ <laughs> หรือว่าเขาต้องการให้เราตัดยอดหรือยังไงเนาะพี่น้อง เนี่ยเบิ่งเบิ่ง ปึ๊บเห็นบอกพี่น้อง กิ่งแขนงก้างปลาของเขาออกมา แล้ว ใหญ่เสมอกันไม่มีกิ่งเล็กไม่มีกิ่งน้อย เออเสมอกันใหญ่ยาวกับสูสีกันนะครับในการเดินยอดซึ่งสิ่งที่เราต้องการจริงๆในการเก็บเอา เม็ดเอาหน่วยหรือว่าเอาผลผลิต ก็ จากกิ่งแขนงก้างปลานี่แหละ ว่าสันเถาะ บาดทีนี้ เฮาก็มาเบิ่งมาสังหรณ์ได้เมื่อวานนี้ก่อนผมที่ก่อนก่อนที่ผมตัดสินใจมาตัดยอดนะผมสังหรณ์อยู่ นะหนังคึดหนังเบิ่งและก็โทรลงไปถาม ทางส่วนที่ปรึกษาเนาะ ท่านก็เลยบอกว่า ต้องตัดยอดนะครับต้องตัดยอดเพื่อที่จะ ให้เขาหยุดยอดแล้วก็ไปเลี้ยงกิ่งแขนง อ่ากิ่งแขนงที่เราต้องการนี่แหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ย ที่เราต้องการอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมก็เลยอ๋อถึงบางอ้อโอ้ สาเหตุที่กิ่งแขนงของเราโตไม่เท่ากัน พี่น้องเราสังเกต อ่าบางบางบางแขนงคือตัวนี้คือเขาพุ่ง เขาใหญ่ตัวนี้เหี่ยวเหี่ยวเล็กๆแล้วตัวนี้ ต้องแหน่ง ต้องแหน่งเล็ก แล้วตัวนี้ใหญ่ อันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะใหญ่ เอ๊ะเขามาเขาเจอแล้วบาทนี่อ๋อนะถ้าเราหยุดยอดเขาปุ๊บหรือว่าเราตัดยอดเขาทิ้งเนี่ย เขาจะมาเลี้ยงยอด กิ่งแขนงก้างปลาที่เราอยากจะได้เพราะสิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือก้างปลานี่แหละแขนงก้างปลาเพื่อที่จะเอาผลผลิตเอาเม็ดเอาหน่วย เนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ผมก็เลยถือกรรไกรเข้ามา ยางเลยได้บาทเนี่ย ไม่ได้สนใจได้ดูยูเซอร์ไม่ได้โอนได้ <laughs> กรรไกรหนีบแก๊บเอาแก๊บเอาแก๊บเอานะครับเห็นบ่พี่น้องเอ้เนี่ย ยอดของเขา แขนงก้างปลาของเขา เอาตัวนี้ออกสูง พุ่งขึ้นข้างบนพร้อมที่จะให้เราโน้มแต่มวลนี้เล็กมังกองมังแกง มังกองมังแกงเลยนะครับ ผมก็เลยตัดเลยไม่รอมาถึงนี่นะครับไม่รอมาถึงนี่อ่า ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเขาก็ออกยอดมาเดี๋ยวเขาก็ออกยอดมาใหม่อ่าพี่เพิ่นเว้าแบบนั้นเออเฮากันมาสังหรณ์ดูเราก็มาสังเกตดูไอ้ที่เราตัดยอดไปนั่นแหละพี่ๆเพื่อน เฮาตัดยอดไปปกติพี่เขาบอกว่าประมาณห้าข้อตาตัดเลยนะครับ ห้าข้อตาก็คือ <laughs> นับเลยนะฮะ เพื่อจะให้กิ่งแขนงเขาเสมอกันออกมาใหญ่เสมอกันเพราะสิ่งที่เราต้องการก็คือกิ่งแขนงก้างปลาเพื่อที่จะเก็บผลผลิตนั่นแหละนับหนึ่งสองสามสี่ห้า ยอดที่หกแล้วหยุดยอดเลยตัดนะตัดปุ๊บเลยเขาจะมาเลี้ยงกิ่งแขนงตรงนี้แล้วยอดเขาก็จะพุ่งออกเหมือนกับตรงนี้อ่ะพี่ๆเพื่อน เหมือนกับตรงนี้เห็นไหมพอเราประสบปัญหาคือคือด้วยเหตุบังเอิญหรือยังไงนั่นแหละ ยอดของเขาถือ เล็กตัวนี้ไหมเขาตัด ยอดเขาก็พุ่งออกไปนะครับยอดเขาไม่ได้หยุดนะครับแต่ สิ่งที่มันออกมาด้วยก็คือ แขนงก้างปลาเขาเสมอกันสวยงาม ออกมาแล้ว แล้วโอ้ยมันคักแบบนี้นี่เองเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือแขนงก้างปลาตรงนี้ อ่าหรือว่าอ่า กิ่งเคลมนั่นแหละถ้าเราว่าภาษาองุ่นเนาะก็คือกิ่งเคลมอันนี้คืออาร์มนะคุณว่าอาร์มคือกิ่งใหญ่ เคลมคือเล็กหรือแน่เลยเนาะพี่น้องครับผมเข้าเจออ่ามีพิษเนาะ อาบัดทีนี้เขาก็เลยทำการตัดได้พี่น้องเมื่อคืนนี้ผมตัด นะครับ เดินตัดทั้งตอนกลางคืนเลยครับแล้วตรงนี้ผมก็ตัดเลยนะฮะ อ่ะผมตัดเลยครับไอ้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 ที่ว่าไอ้ผมผมพูดเมื่อวานนี้นะโอ้ยเฮาละจงไว้บ่หรือมีจงเนาะ ตัดเลยครับตัดทิ้งเลยให้เขา ออกมาแล้วก็ดูเบิ่งจักแม่นเผลอเนาะ งอซ้ายงอขวา เนี่ย ผมตัดเลยครับมันนี่สนได้ อ๋อแล้วตรงนี้ ยอดของเขานี่ อ่าแขนงก้างปลารู้สึกว่าจะเยอะนั่นแหละ <laughs> อ่ารู้สึกว่าเขาจะเยอะอ่าหนึ่งสองนับก่อนสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ตัวนี้สิบสองแขนงก้างปลา อ่าถ้าเราไม่หยุด อ่ามันจะออกมาไม่เสมอกันเนี่ยที่จริงเขาก็เสมอกันอยู่ดอกแต่ว่ามันช้า คือเราพยายามอยากจะให้อ่าก้างปลาตรงนี้หรือว่ากิ่งอาร์มตรงนี้ไอ้กิ่งเคมตรงนี้ ออกมาให้เสมอกันเหมือนกับต้นนี้ เนี่ย คือกับต้นนี้นะพี่น้อง คือความไม่เข้าใจคือเราอยากจะได้ยอดให้เขาพุ่งออกมายาวแต่จริงๆแล้ว คือเวลาอันเฮาเวลาเฮาไปเบิ้งอะ ไปเบิไปดูคลิปนั่นแหละ คือต้นองุ่นเขาใหญ่แล้วไง แล้วเขาก็ไม่ได้ทำให้เราดูด้วยว่าต้องออกมาห้ากิ่งหกกิ่งแล้วต้องตัด ไปเราไปดูคลิปก็คือองุ่นเต็มต้นแล้ว กว่าที่เราจะถึงบางอ้อ เราก็งมซาวและขอดมาพอสมควรนะครับพี่ๆเพื่อนคลิปนี้ผมก็เลยมาเว้าปั่นพี่น้องฟังไม่ต้องเสียดายได้พี่น้องผมไม่ได้เสียดายนะครับถ้าพี่เขาถ้าสวนใหญ่บอกให้ตัดผมตัดเลย นะครับคือผมจะเอาตามที่ สวนพี่เลี้ยงบอกผม ผมจะเอาตามนั้นเลยเด้ถ้าถ้าสวนพี่เลี้ยงบอกว่า ดุยดุยดุยต้องตัดนะถ้าดุยไม่ตัดนี่ยอดกิ่ง กิ่งอาร์มไอ้กิ่งเคมเขาน่ะหรือว่ากิ่งแขนงของเขาน่ะมันจะ โตไม่เท่ากันนะมันจะเล็กจะใหญ่มันจะไม่สมบูรณ์มันไม่เท่ากันนะเราต้องหยุดยอดหรือว่าตัดยอดทิ้งเพื่อที่จะทำการ เลี้ยง กิ่งแขนงก้างปลาตรงนี้นะดุยนะว้าย ดุยพอได้ยินเนี่ยนะดุยพละโอนวะซะ <laughs> มีตัดคอยก็มีคือคอยว่าเราไม่ได้สนนะครับคือผมไม่ได้ห่วงนะ อ่าผมตัดเลยนะครับถือกรรไกรเข้ามาตัดทั้งกลางคืน <laughs> คือเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยตัดทั้งกลางคืนได้อันนี้พอเราตัดปุ๊บนี่ ยอดของเขาหรือว่าแขนงก้างปลาหรือว่ากิ่งกิ่งเคลมนะ กิ่งเคลมเนี่ย มันก็จะแตกออกมาหรือว่าแขนงก้างปลาที่ผมพูดนั่นแหละพี่ๆเพื่อนๆอ่าต้นอ่าตัวนี้ก็คือง่ายอย่างเงี้ยนี่คือยาวแท้ ปกติถ้าถึงอ่าห้าข้อตาหรือว่าหกข้อตาเหมือนพี่เขาบอกเราตัดปุ๊บ ยอดของเขาหรือว่าตัวนี้ อ่าแขนงก้างปลานี่จะออกมาเสมอกันมาก เหมือนกับตัวนั้น เหมือนกับที่เราอ่า บังเอิญบังเอิญว่าท่อแป๊บประปาเราไม่ ไม่ยอดเขาแล้วเราก็ได้ตัดโดยเหตุบังเอิญ ประมาณยี่สิบวันนะครับหลังจากตัด ยอดของเขาโอ้โห เบิ้งพี่น้อง เขาออกมาสวยนะครับพี่เพื่อนไม่ใช่ว่าไม่สวยเขาออกมาสวยงามมากแล้วออกมาเสมอกันยอดเขาเสมอกันมาก และสิ่งที่เราต้องการก็คือกิ่งแขนงก้างปลานี่แหละ นะเพื่อที่จะเก็บผลผลิตนะนะเพื่อที่จะเอาผลผลิตจากเขา อ๋อเราถึงเราเราเราถึงบางอ้อแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่เวลาเราไปดูคลิป อ่าในช่องใหญ่ๆเนาะ คือเขาจะไม่มีรายไม่มีรายละเอียดตรงนี้ คือไปก็คือเอาองุ่นเต็ม ไปดูก็เขาถ่าย องุ่นเต็มหมดแล้วออกมาเขาไม่ได้บอกว่าอ่าพี่ๆเพื่อนอ่าตรงนี้ตรงนี้ต้องตัดอย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าเราดูไม่จบหรือยังไงแต่ผมก็พยายามดูอยู่นะ <laughs> และทีนี้พอสวนพี่เลี้ยงหรือว่าสวนสวนใหญ่ที่ผมซื้อต้นพันธุ์ขึ้นมานั่นแหละพี่เขาก็ได้บอกว่าเราต้องทำอย่างนี้นะเดินทางมาประมาณนี้เราก็ต้องตัดเลยเราไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปห่วงว่า เขาจะ ยาวจะสั้นไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปหัวซาได้เวลาต้องตัด นะครับเพิ่นนับเอามาเลยห้าหกคอตาเพิ่นก็ตัดทิม นับออกมาห้าหกคอตาเพิ่นก็ตัดทิมแล้วยอดของเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆแหละ ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะไม่ออกนะครับไม่ต้องห่วง เนี่ย ยอดของเขาที่เราตัดที่เราตัดตรงฝั่งนี้ เห็นบ่พี่น้องเนี่ยแกแด่อยู่นั่นไงเนี่ยเนี่ย ตรงนี้นะครับคือยอดที่เราตัดเนี่ยเนี่ยแกแด่อยู่เนี่ย ยอดเขาก็เดินไปเรื่อยแล้วออกแขนง ออกมาเรื่อย แขนงเขาก็ออกมาเรื่อยนะนะเห็นบ่พี่ๆเพื่อน เนี่ยตรงนี้แขนงก้างปลาตรงนี้เขาก็ออกตรงนั้นเขาก็ออก แล้วก็เก็บไปเรื่อย แล้วยอดมันจะเสมอกันแขนงก้างปลาตรงนี้จะเสมอกัน อ่ามันเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเออโอ้เฮาก็มาฮอดบางอ้อนะพี่น้องนะคืออันนี้เลยคือผมบอกนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันปลูกไปด้วยกัน อ่าศึกษาเรียนรู้แล้ว แต่ว่าสวนใหญ่เขาไม่ได้ตัดนะฮะใบ แต่ผมตัด ผมเยอะหลันจังน้อยผมอยากจะลองดูนะครับแต่ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงในการที่เราตัดใบแก่จริงๆแล้วพี่เขาบอกว่าต้องปล่อยให้เขาร่วงเองแต่ผมตัดนะครับผมก็เยอะหูจักเนาะอยากจะรู้อยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้ทดสอบทดลองด้วยตัวเอง ทำไมผมถึงอยากจะตัดเออมันเป็นอย่างนี้พี่ๆเพื่อนผมจะให้ดู อ่าทุกใบนะครับทุกใบ ผมตัดนะครับผมไม่ได้ปล่อยเขาร่วงพอตัดปุ๊บตาของเขาจะเล็กลงทันที พอตัดปุ๊บอ่าพอได้เวลาไอ้ตัวนี้เขาเขาก็จะร่วงมันบอกหักแทบเนี่ย แล้วตาของเขาจะเล็ก เขาจะไม่ได้มาเลี้ยง พูดง่ายคือเขาไม่ได้มาเลี้ยงตาตรงนี้นะเขาจะขึ้นบนผมคิดนะ อ่ะผมก็เลยทำการตัดเลยเอาเลยได้ผมมีวิดีโอได้พี่น้องเลย เอาละพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ อ่าเปิดหัวคลิปก็เฮามากะอ่าถ่าย โรงเรือนเนาะถ่ายโรงเรือนถ่ายมุ้ง ให้พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี คนที่สนใจอยากจะซื้อมุ้ง กดเข้าไปในตะกร้านะครับกดเข้าไปในตะกร้า ดูว่าเราต้องการกี่ตานะครับเราต้องการกี่ตาแล้วก็ทำการกดซื้อกดช็อปได้เลยนะครับ เนี่ย มุ้งนะครับของผมยี่สิบสามตานะครับ มุ้งของผมยี่สิบสามตาอ่าก็โอ้ย เหลือเฟือและสามตาก็ดีเนาะทีแล้วนะครับ ไปเอาเศร้าห้าบ่แห้งที่นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยนี่สวยงาม อ่าประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อน อ่ามื้ออื่นเฮาเรามีคลิปเผลอมาว่าปั่นพี่น้องฟังอีกอะอย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมนะฮะพี่ๆเพื่อน อ่าถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ แช่ไว้เก็บไว้เป็นความรู้ถึงบางอ้อนะครับด้วยยูเซอร์ก็ถึงบางอ้อด้วยความบังเอิญแล้วก็ ด้วยที่ สวนใหญ่หรือว่าสวนพี่เลี้ยงให้คำปรึกษา ว่า องุ่นนะครับเดินทางออกมากี่ข้อตาแล้วตัดยอด เพื่อที่จะเอากิ่ง แขนงก้างปลา เก็บไว้เป็นเอาผลผลิตนั่นแหละ เดินออกมาแค่หก นะครับ ตัดสินได้เลยนะครับตัดสินได้เลยก็คือตัดยอดเลย หกหรือแปดได้ครับ เนี่ยอันนี้แปดตัวนี้ อันนี้ตัวตัวนี้แปดนะฮะฝั่งนี้คือคือด้วยเหตุบังเอิญนั่นแหละ อ่าแต่ว่าที่ที่ที่สวยงามเท่าที่ผมคิดนะ แค่หกก็โอเคแล้วหกแล้วตัดเลยครับ หกข้อตาตัดยอดหกข้อตาตัดยอดเลยนะฮะแล้วยอดยอดแขนงก้างปลานี่จะสวยมาก แต่เขาก็ออกมาดีนั่นแหละออกมาดี ใหญ่เสมอกันนั่นแหละ อ่าฝั่งนี้สี่ฝั่งนั้นแปด ยอดเขาก็เสมอกันสวยงามนะครับยอดก้างปลา ออกมาเสมอกันสวยงามพี่น้องเอ้ยเนาะกับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กะย่างมาพอสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากะขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนนะครับเนาะสำหรับอ่าดูยูเซอร์ฮันก็มีความอ่ายินดีนะครับที่พี่เพื่อนที่พี่ๆเพื่อนเข้ามากด subscribe ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออันอย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์คือผมบอกเนาะพี่น้องเนาะอ่ากดมาเป็นกำลังใจกันแล้วก็จอบเบิ้งอีตาดุยแล้วเอ็ดเผลือนะค่อยจะจอบดูเจ้า <laughs> ค่อยจะจอบหัวขวัญเจ้าอ่าว่าเจ้าอ่าได้เงินหมื่นมาแล้วเจ้าเอามาทำอย่างนี้เจ้าจะได้ใช้เงินหมื่นบ่วะสัน <laughs> นะครับเนาะนั่นแหละก็คืออ่าส่วนองุ่นของเฮาก็คือความเป็นมาก็คือนั่นแหละเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนก็อ่านแล้วรู้จักว่าเอาเงินมาจากซีเลยเนาะผมก็เอ็ดหน้าปกเลยนะครับเพื่อ เพื่อให้พี่ๆเพื่อนได้รู้ว่าเราต่อยอดเงินหมื่นจากรัฐบาลเงินเงินหมื่นดิจิตอลนั่นแหละเนาะ อ่าตัวนี้คือกันครับพี่น้องผมตัดเลยนะครับตัวนี้ผมผมถือว่าผมตัดได้โอเคเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้ากิ่งแขนงผมตัดยอด อ่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบลงซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณขอโมขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนกันแล้วกันที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอดูยูเซอร์นะครับเนาะ ขอบคุณมากมายนะครับ ขออนุญาตจบคลิปลงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อก่อนจบขอพี่น้องป้องปายคู่คนเนาะ อายุดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีเหอใดความไข้มีเหอมี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันหมานขันคู่คนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากมายบ๊ายบายครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง เบิ้ง ตัดได้ค่อยมีได้โอนได้ ปึ๊ด เนี่ย อันนี้คือกิ่งก้างปลาเนาะกิ่งแขนงก้างปลาโอ้แมงมุม เนี่ย ก้างปลาออกมา ปึ๊บยอดนะเขาตัดปึ๊บเลยมีที่สนพี่น้องเลยถือโลด มันยังอะแทะออกมาไหม